สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เราพบกันเช่นเคยกับรายการเจาะข่าวค่ำกับสวทปัตตานีค่ะ วันนี้เจอกับณัฐนันท์คงทนนะคะ กรมประชาสัมพันธ์ จับมือศอ.บต. ขับเคลื่อนกลไกการบริหารสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ SBIC ค่ะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยิน SBIC เนี่ยเป็นโครงการที่กรมประชาสัมพันธ์ร่วมมือกันในส่วนของศอ.บต. ร่วมกันทำงาน รุกในการสร้างเครือข่ายบัณฑิตอาสาในพื้นที่ค่ะ โดยในวันนี้ 13 กรกฎาคม 2566 ที่ห้องประชุมน้อมเกล้า ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ ศอ.บต. พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดค่ะ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ร่วมกับ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ ศอ.บต. เป็นประธานการประชุมหารือ เพื่อขับเคลื่อนการทำงานของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนกลไกการบริหาร การสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ คำว่าสื่อสารแน่นอนเราต้องรู้เลยว่ามันเป็นหน้าที่ของนักสื่อสาร นักประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์โดยตรงเลย ที่เราจะเข้าสู่ลงสนามในการประชาสัมพันธ์เรื่องดีๆ เรื่องในการพัฒนาพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีการพัฒนาคน พัฒนาระบบการสื่อสาร พัฒนาการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ประชาชนและภาครัฐสามารถเข้าถึงซึ่งกันและกันได้นำไปสู่ความร่วมมือในอนาคต ซึ่ง SBIC นะคะ มันจะเป็นการที่เรียกได้ว่า SBIC เนี่ยสะกดก็คือ SBIC Southern Border Information Center หรือ SBIC โดยมีคณะผู้บริหารสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ ศอ.บต. กรมประชาสัมพันธ์ ผู้แทนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และบัณฑิตอาสาจำนวน 44 คนจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ได้แก่จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา และสตูล โดยกรมประชาสัมพันธ์มีการร่วมกันทำงานร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศอ.บต. มีแผนงานสร้างกลไกการสื่อสารเพื่อให้เกิดเอกภาพ ประชาชนมีความรับรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในการทำงานของภาครัฐ และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือใกล้ตัวเราที่เป็นสิ่งที่ทำไมวันนี้สวทปัตตานีจึงได้นำข่าวมาพูดคุยให้ในหลายพื้นที่ฟัง เพราะว่าในหลายที่เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจยังไม่เคยได้ยินคำว่า SBIC แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากในการ ในการทำงานนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรา ทำให้กรมประชาสัมพันธ์มีส่วนร่วมในการเข้าถึงพี่น้องประชาชนในภาคพื้นส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราเข้าถึงได้เป็นสิ่งที่ดีมีการพัฒนาพี่น้องประชาชน วันนี้ปาได้มีโอกาสไปร่วมงานนี้เหมือนกันแต่ว่าไปในส่วนของจังหวัดปัตตานีในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีการ พูดถึงเรื่องของ แอปพลิเคชันไทยดีโดยท่านอธิบดี กรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เราเข้าถึง การเข้าถึงของเราจะทำให้การทำงานของทางภาครัฐเองและการเข้าถึงประชาชนเนี่ยเป็นไปโดยสมบูรณ์แบบแล้วก็ smooth มีความ smooth มีความลื่นไหล นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีการรับฟัง ในพื้นที่จังหวัด ชายแดนภาคใต้ทุกคนต้องยอมรับว่าเราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นโดยหลักส่วนใหญ่จะมีพี่น้องชาวไทยมุสลิม ชาวไทยพุทธ แล้วก็อาจจะเป็นคริสต์จีน ศาสนาคริสต์หรือ ลักษณะของ จีนนะคะ เพราะฉะนั้นการอยู่รวมกันของเราเนี่ย มันจะมีการที่ต้องทำงานต้องพูดคุยกันให้ต่อเนื่องสอดคล้องไปได้ด้วยกัน มันจะเห็นได้จากการทำงานของในพื้นที่ในทุกพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้อะคุณผู้ฟังไปด้วยกันได้ เข้าด้วยกันได้ โดยการ คนนี้สมมุติ เหมือนท่านอธิบดีวันนี้ท่านจะบอกว่าในส่วนของ ภาษามลายูท่านไม่ถนัด แต่ทำไมเราถึงอยู่รวมกันและทำงานร่วมกันได้ นี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์ในการสื่อสาร การสื่อสารไม่ใช่ว่าในตำแหน่งปาเป็นนักสื่อสารมวลชนก็คือนักสื่อสารไม่ใช่ ความเป็นนักสื่อสารของคุณคือการสื่อสารที่เข้าใจในส่วนของทุกคนในพื้นที่เข้าถึงเข้าใจในการพัฒนาให้ประเทศชาติให้ภูมิภาคเรามีความมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งตรงนี้มันจะสอดคล้องกับเรื่องของรัฐบาล วันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ น้องปลาพูดแบบว่า เป็นหลักการนิดนึงถามว่าทำไมเพราะว่าวันนี้มันก็คืออยากจะคุยกันสบายๆนะคะแต่ว่าพอดีว่ามันเป็นเรื่องที่ไปอยากให้ทุกคนเห็นว่าวันนี้มันมีประเด็นร้อนแล้วนะแต่ปัตตานีไม่ได้หยุดไปในเรื่องการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เราไม่ได้หยุดเลยในเรื่องการพัฒนาเรายังต้องร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาพี่น้องประชาชนไปด้วยกันนอกจากนี้นะคะบอกเลยว่าอย่างหนึ่งที่ชอบกรมประชาสัมพันธ์และสบต.ที่ได้มีการทำงานร่วมกันเนี่ย มีการสั่งการเลยให้บรรจุวาระการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ลงในการประชุมสภาสันติสุขตำบลวันนี้ปาไปมาแล้ว ซึ่งมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เข้าสู่พื้นที่ เราได้เห็นความเป็นไปมีการรับฟังของพี่น้องประชาชนผอ.โรงเรียนต่างๆหลายพื้นที่เลยในส่วนของสังกัดกระทรวงมหาดไทยด้วยได้มีการพูดคุยกันเลยมีความรู้สึกว่า เราเข้าถึงในขณะเดียวกันท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านก็เลยพูดถึงแอปพลิเคชันไทยดีหลังจากนั้นเราได้มีการลงพื้นที่เพื่อไปดูว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยต่อให้เขาเป็นไทยมุสลิมที่พูดภาษาไทยอาจจะยังไม่ชัดแต่ทุกคนน่ะ เขาโหลดแอปพลิเคชันในมือและใครที่ไม่ได้โหลดเขาเรียนรู้จากบัณฑิตอาสาที่จะโหลดแล้วก็เปิดการใช้งานในแอปพลิเคชันไทยดีนี่แหละค่ะทำให้เราเห็นเลยว่าเอ้ยกรมประชาสัมพันธ์เรา มีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนร่วมในการช่วยกันพัฒนาพื้นที่ ซึ่งมันมองเห็นในการลงพื้นที่วันนี้คือป้าไปลงพื้นที่มาคือการประชุมรัฐสภาก็ยังมีแหละแต่ในส่วนของป้าลงไปทำข่าวก็ยังลงนั่นแหละค่ะมันเลยอยากจะให้พูดให้คุณผู้ฟังฟังว่าเฮ้ยประเทศไม่ได้หยุดพัฒนานะวันนี้อาจจะเป็นวันชี้ชะตาชี้ขาดชี้อะไรของใครก็ตามแต่การพัฒนาจังหวัดการพัฒนาพื้นที่การพัฒนาประเทศยังต้องมี คราวนี้ข้อมูลข่าวสารที่สภาสันติสุขเขาได้มีการส่งกันต่างๆเนี่ยสภาสันติสุขตำบลจะมีไลน์ที่ชื่อว่าข่าวสารบัณฑิตอาสาและนำมาสื่อสารในเวทีสภาสันติสุขในวันนี้และเขาจะทำในทุกๆเดือนด้วยโดยกรมประชาสัมพันธ์จัดส่งประเด็นสภาสันติสุขตำบลให้กับศอบต.และลงในไลน์กลุ่ม ภายในวันที่15ของทุกเดือนคุณผู้ฟังนอกจากนี้ในที่ประชุมเนี่ยได้รับทราบแนวทางการพิจารณาประเด็นตามกลไก SBIC ใน6ประเด็นซึ่งอันนี้เนี่ยในสวท.ปัตตานีก็มีส่วนที่รับผิดชอบซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของน้องทาทาจะเป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่นะคะแล้วก็แจกจ่ายงานให้กับใครที่ ต้องปฏิบัติงานนะคะซึ่งทุกคนยินดีที่จะรับมาพัฒนาไปด้วยกัน สำหรับวันนี้น้องปลาขอตัวลาผู้ฟังทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ